สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยในแต่ละสถานศึกษานะคะ ต่างที่ก็ต่างพัฒนากันไปในคนละรูปแบบ ซึ่งมหาวิทยาลัยบูรพาแห่งนี้นะคะ ก็ได้มีการพัฒนาในเรื่องของการสื่อสารทางทีวีค่ะ โดยร่วมกับสถาบันอุดมศึกษาหลายแห่ง และ บี ยู ยู and Network Channel ได้ร่วมกันจัดทำรายการเพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยค่ะ และในวันนี้นะคะก็ได้จัดให้มีการแถลงข่าวขึ้นที่มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีค่ะสำหรับภาพบรรยากาศในงานนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
นี้ มหาวิทยาลัยบูรพาและสถาบันเครือข่ายอุดมศึกษาภาคตะวันออกค่ะ ได้มาร่วมกัน การสร้างมิติใหม่มิติใหม่ในวันนี้นะคะ
ภายใต้บริบทการผลิตคนคุณภาพเพื่อรองรับความต้องการของสังคมโลกและประชาคมอาเซียน ไม่เพียงหลักสูตรเพื่อตอบสนอง แต่ทุกๆกิจกรรม เรามุ่งสู่การสร้างสรรค์เพื่อส่วนรวม และครั้งนี้คือปรากฏการณ์ใหม่ มหาวิทยาลัยบูรพาพร้อมสถาบันเครือข่ายระดับอุดมศึกษาภาคตะวันออก สร้างมิติใหม่แห่งความร่วมมือ ผลิตสื่อสร้างสรรค์สู่สาธารณะ บี ยู ยู Channel and Network
ມະຫາວິທະຍາໄລບູລະພາ ໂດຍວິທະຍາໄລພານິດສາດ ໄດ້ລົງນາມຄວາມຮ່ວມມືທາງວິຊາການກັບສະມາຄົມນັກທຸລະກິດໜຸ່ມແຫ່ງຊາດລາວ ເພື່ອສ້າງຄວາມສຳພັນອັນດີ ທັງເປັນການສະໜັບສະໜູນການຊ່ວຍເຫຼືອແລກປ່ຽນຊຶ່ງກັນແລະກັນ ດ້ານການຄ້າການລົງທຶນລະຫວ່າງລາວ-ໄທ-ໄທ-ລາວ ເພື່ອການພັດທະນາທີ່ຍືນຍົງໃນການເຂົ້າສູ່ປະຊາຄົມອາຊຽນ. ສາດສະດາຈານ ນາຍແພດ ສົມພົນ ພົງໄພ ອະທິການບໍດີມະຫາວິທະຍາໄລບູລະພາ ພ້ອມດ້ວຍຜູ້ຊ່ວຍສາດສະດາຈານ ດຣ ບັນພົດ ວິລຸນລາດ ຄະນະບໍດີວິທະຍາໄລພານິດສາດ ໄດ້ລົງນາມຄວາມຮ່ວມມືກັບນາງ ວາລີ ໄວສະພົງ ປະທານສະມາຄົມນັກທຸລະກິດໜຸ່ມແห่ງຊາດລາວ ໂດຍມີຮອງສາດສະດາຈານ ອັດສາ ຂວາບົວເກສອນ ຮອງອະທິການບໍດີ, ທ່ານ ຈິລະວີ ສະເໝີວົງ ກຳມະການສະພາມະຫາວິທະຍາໄລຜູ້ຊົງຄຸນນະວຸດ ພ້ອມດ້ວຍຄູອາຈານ ແລະ ນັກສຶກສາຈາກວິທະຍາໄລພານິດສາດ ແລະ ຄະນະຜູ້ບໍລິຫານສະມາຄົມນັກທຸລະກິດໜຸ່ມແຫ່ງຊາດລາວ ເຂົ້າຮ່ວມເປັນສັກຂີພະຍານທີ່ສະມາຄົມນັກທຸລະກິດໜຸ່ມແຫ່ງຊາດລາວ.
ມະຫາວິທະຍາໄລບູລະພາ ຮ່ວມ ເອັມ ໂອ ຢູ ກັບສະຖານີໂທລະພາບຊື່ດັງຂອງສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວອີກສອງສະຖານີ ທັງນີ້ເພື່ອເປັນຊ່ອງທາງການປະຊາສຳພັນເຜີຍແຜ່ອົງຄວາມຮູ້ທາງດ້ານບໍລິຫານທຸລະກິດແກ່ກຸ່ມເປົ້າໝາຍໃຫ້ກວ້າງຂວາງຫຼາຍຂຶ້ນ ຜ່ານສະຖານີໂທລະພາບລາວສະຕາ ແລະ ເອັມ ວີ ລາວ ນະໂຮງແຮມດອນຈັນພາເລດ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ.
เตรียมพบกับเขาและเธอ พร้อมองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการทางธุรกิจ ที่นี่ Lao Star Channel เอ็ม วี ลาว และพร้อมขยายสู่เครือข่ายอาเซียนเร็วๆนี้
บรรยากาศการเปิดงานและ วี ที อาร์ เราก็ได้ชมกันไปแล้วนะคะ ในช่วงหน้าเราจะมาฟังเสียงของอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ รวมไปถึงสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือผู้ประกาศข่าวทางทีวีทั้งสองท่านได้ให้เกียรติมาบรรยายพิเศษด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ พักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ มีการ เปิด ตัว บี ยู Channel และ Network ซึ่ง บี ยู Channel และ Network เป็นของใหม่ สำหรับพวกเรา ชาวเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาภาคตะวันออก ผมเชื่อในที่นี้นะครับว่าทุกท่าน คงตระหนัก ถึงเรื่อง การเป็นประชาคมอาเซียน ซึ่งจะ มีผล อย่างจริงจังและเป็นทางการ ในวันที่หนึ่ง เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ นั่นหมายความว่า ประเทศต่างๆในอาเซียนทั้งหมด สิบ ประเทศ จะเป็นที่เราเรียกว่า ชุมชนเดียวกัน มหาวิทยาลัยบูรพาได้นำร่อง นะครับ ด้วยการ จริงๆแล้วขอใช้คำว่า ไปตกลง ความร่วมมือ กับสถานีโทรภาพ ลาวสตาร์ ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เวียงจันทร์ นะครับ แล้วก็ความร่วมมือกับ เอ็ม วี แอล สถานีโทรภาพ เอ็ม วี แอล สำนักงานใหญ่อยู่ที่เวียงจันทร์ อันนั้นเป็น โครงการนำร่อง นะครับซึ่งเรานั้นก็จะเช่าเวลาเขา นะครับในราคาที่ถูกเป็นพิเศษ เพราะว่าทั้งสองสถานีนั้น ส่ง สัญญาณผ่านดาวเทียม และสามารถกระจายจริงๆได้มากกว่าประเทศในอาเซียนสิบแห่งด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นโครงการนำร่อง ส่วนโครงการที่เราจะทำ บี ยู ยู Channel and Network นั้นก็จะเป็นโครงการในประเทศไทย ซึ่งขณะนี้ก็กำลังดำเนินการแต่ยังไงก็ตามนะครับสิ่งที่เราจะทำแน่ก็คือการเผยแพร่ ความรู้ต่างๆผ่าน โทรทัศน์ ในระบบดาวเทียม ที่จะกระจายออกไปได้ทั่วโลก เราหวังว่าเราคงจะมีรายการดีๆนะครับจาก เครือข่ายอุดมศึกษาของเรา และเพียงพอ เพราะไอ้อุปสรรคสำคัญที่สุดก็คือรายการไม่พอ นะครับไม่ใช่เวลาไม่พอนะแต่รายการไม่พอ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้มิตรนะครับที่จะมาช่วยกันทำรายการนะครับเพื่อเป็นสิ่งที่ดีที่งามให้กับ อาเซียนและให้กับประเทศไทย ผมขอเปิด โครงการนะครับ ที วี บี ยู ยู Channel and Network ขอบคุณครับ
น้องๆท่านไหนบอกว่ายังสนใจอยากเป็นผู้ประกาศเป็นพิธีกรในวงการบันเทิงคุณอนายายังจำได้อยู่นะคะก่อนหน้านั้นท่านเป็นเจ้าแม่วงการข่าวการเมืองค่ะอยากรู้เรื่องแวดวงการเมืองช่วงนี้เป็นอย่างไรนี่เลยค่ะท่านจะรอบรู้ทั้งหมดและเป็นคนจัดคิวข่าวเผยแพร่ให้กับท่านได้เห็นกันผ่านทางช่องเก้าอสมทนะคะอีกท่านหนึ่งท่านเป็นผู้ประกาศข่าวช่องสิบเอ็ดนะคะท่านจะ เป็นผู้ประกาศข่าวราชสำนักค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้ท่านได้รับรางวัลจากราชบัณฑิตยสถานในการใช้ภาษาไทยดีเด่นด้วยนะคะเป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งผู้ประกาศข่าวเป็นทั้งผู้สื่อข่าวเรียกว่าเห็นได้ทุกแง่มุมเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยท่านไหนมี แง่มุมตรงไหนสงสัยอยากรู้อยากถามซักฟอกได้หมดเลยนะคะปกติแล้วอันนี้คือเราจะ
ไม่ค่อยได้เห็นว่าเบื้องหลังเนี่ยเขาทำงานอะไรยังไงกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเปิดโอกาสให้ที่นี่ได้เปิดคลังความรู้แห่งนี้นะคะ ในโอกาสนี้ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ คุณอนัญญาตั้งใจตรงและคุณวีรศักดิ์ขอบเขตค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทยากรทั้งสองท่านค่ะ
ก็สวัสดีสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่มหาวิทยาลัย ประภานี้ประภานี้ประภานี้
เพื่อนเลย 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 เพื่อนเลย
เพื่อนเพื่อนกันเดี๋ยวเผื่อมาเรียนด้วยกันที่นี่ได้ใช่ไหมฮะคนแก่คน
อ้าวเหรอ
อายุเท่าไหร่ก็ตามทีแต่เราเรียนได้เสมอนะครับ วันนี้ผมกับพี่แหม่มดีใจมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์
จริงๆเรื่องบางเรื่องรู้แต่พูดไม่ได้เออใช่ไหม
โอเค อ๋อโอเค
มันไม่ ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน
ครับนี่นี่นี่ก็คือที่เราจะพูดให้ฟังคือว่าบางทีข่าวบางข่าว
ค่ะ
เนื้อหาบางเนื้อหา เราจะสังเกตว่าณขณะนี้มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะสื่อเลือกข้างหรือเปล่า เอ๊ะทำไมข่าวนี้ไม่เสนอทำไมข่าวนี้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ นี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าบางทีการใช้วิจารณญาณในการที่เราจะนำสื่อบางภาพออกมา ต้องยอมรับนะครับว่าสื่อมวลชนข่าวมีหลายรูปแบบ ผู้ที่นำเสนอข่าว gatekeeper ตรงนี้คือผู้ส่งสารบางทีมันต้องเลือกหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน
คนที่มีความใฝ่ฝันจะเป็นนักข่าวมันต้องถามตัวเองก่อนว่า
ครับ
จบนิเทศศาสตร์แล้วอยากไปเป็นอะไรอยากจะอยู่สวยๆงามๆเป็นประชาสัมพันธ์ใช่ไหมเออเป็นโปรดิวเซอร์อยู่บริษัทยักษ์ใหญ่แกรมมี่อย่างนี้
ฮะ อ่า ครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคือต้องถ้าในฐานะในแวดวงสื่อเราต้องถามก่อนเราอยากเป็นนักข่าวหรือว่าอยากเป็นผู้ประกาศอยากเป็นผู้ประกาศเพราะอะไรอยากดังอยากจะบอกว่ามีชื่อเสียงเงินทองผู้ประกาศบางคนก็โอ้โหเป็นพันล้านใช่ไหม
อืม
เป็นพันล้านไม่รู้
ใครอ่ะ อ่ะโอเค
เขามีเงินเป็นพันล้านเรามีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือผู้ประกาศบางคนก็อาจจะเข้ามาเป็นผู้ประกาศสักพักหนึ่งไปเป็นดารา
ก็มี
ไปเป็นพิธีกร
เยอะ
เยอะใช่แต่ว่าเอาเรากลับมาจุด
อืม
เริ่มต้นเป็นนักข่าว
ครับ นักข่าวนักข่าวคืออะไร ข่าวคือการนำเสนอสิ่งที่ความเป็นข่าวคือสิ่งที่คนน่าจะเป็นสิ่งที่อยากจะรู้น่าจะอยากรู้นะครับว่าเรานำเสนอไปคือเขาอยากรู้ในจุดจุดนั้นข่าวก็มีหลากหลายประเภทหลายรูปแบบแต่ใหญ่ๆเลยข่าวที่เรา
ค่ะ
รู้มาก่อนล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างเช่นข่าวแถลงข่าววันนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์จะไปขับรถเมล์นะเชิญสื่อมวลชน
ค่ะ
ไปร่วมในการทำข่าวอันนี้อาจจะเป็นข่าวล่วงหน้าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นข่าวที่ไม่ทราบการล่วงหน้าก่อนอย่างตอนนี้ไฟไหม้สำเพ็งอยู่ไฟไหม้ทราบไหมฮะตอนนี้ไฟไหม้สำเพ็งก็เป็นข่าวใหญ่ที่ถ้าเกิดว่าติดตามในโซเชียลมีเดียก็จะได้รับตอนนี้นี่คือข่าวลักษณะข่าวใหญ่ๆคือข่าวที่รู้ล่วงหน้ากับข่าวที่ ไม่รู้ล่วงหน้านะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเหมือนกันที่บางทีการ การที่เราจะทำข่าวบางครั้งเราคงต้องใช้ประสบการณ์ตรงนี้ในการแยกแยะเหมือนกันครับ
คือในวัยขนาดนี้ก็อาจจะยังไม่รู้หรอกว่า ตัวเองจะสนใจข่าวไหน แต่พอถึงพอเรียนจบมาปุ๊บเนี่ยคงจะต้องมาหาแนวทางของตัวเองแล้วแหละ จบออกไปเรียนนิเทศ จบออกไปอยากจะเป็นนักข่าว
อืม
ก็ต้องหาตัวเองให้เจอว่าอยากจะเป็นนักข่าวประเภทไหน อยากเป็นนักข่าวการเมืองไหม อยากเป็นนักข่าวอาชญากรรมไหม
อืม
หรืออยากเป็นนักข่าวเศรษฐกิจ
อืม
แต่ว่าในถ้าจะเป็นในลักษณะพวกนี้ สิ่งที่ตามมาคือตามข่าวการเมืองไหม รู้ไหมว่าตอนนี้ค่าเงินมันเท่าไหร่ เงินบาทแข็งมากี่วันแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม ไม่มั้ง
คือต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าสนใจไหม
น้องเขาอยาก ไม่เจ๊น้องเขาอาจจะอยากเป็นนักข่าวบันเทิงได้ดังแบบอะไรนะ บุ๊กโกะอะ
เออ อะไรอย่างเงี้ย
เออ <chuckles> อะไรประมาณนั้น
ก็ต้องรู้ว่าถ้าอยากอยากเป็นนักข่าวบันเทิงก็ต้องรู้ว่าวันเนี้ยตั๊กจะแต่งงานวันที่เท่าไหร่
ครับ อ๋ออืม
มันมันอยู่ที่ความสนใจของตัวเอง ถามว่าจบนิเทศไปแล้ว เป็นนักข่าวแล้วได้เปรียบกว่าคนอื่นไหม
ก็ผมว่าไม่เสมอไปนะ
วีรศักดิ์จบอะไรมา
จบรัฐศาสตร์มา
อ่า เห็นไหม คือจริงๆแล้วคนที่จบนิเทศ ความได้เปรียบของคนจบนิเทศอาจจะรู้จักว่าเราเขียนข่าวเป็นยังไง จะต้องมีแบบว่า
อืม
ห้า ดับเบิลยู เอช ใช่ไหม มีภาพหัวปิดแล้วมีหัวตั้งหัวกลับอะไรก็แล้วแต่ แต่พอถึงเวลาในชีวิตประจำวันจริงๆ พอเป็นนักข่าวแล้ว บางอย่างมันใช้ไม่ได้โดยสิ้นเชิง
ใช่ มันอยู่ที่การขวนขวาย การใฝ่รู้ การสังเกต การดู
ถ้าเปรียบเทียบกับคนธรรมดาเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าคนที่เป็นนักข่าวต้องอยากรู้อยากเห็นมาก มันไม่ใช่มากธรรมดา มันต้องมาก มากถึงมากที่สุด
ต้องใส่แบบสมัยใหม่ไหม มากคืออะไรนะ วอ
อะไรอย่างเงี้ย
มอม้า แล้วก็วอแหวน
เออ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นอะไรจะเป็นอย่างนั้น
อ่า
จะต้องแบบอยากรู้อยากเห็นมาก
อ่าฮะ
เพราะว่า
ครับ
คือพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเนี่ย อย่างสมมุติว่าเราทราบข่าวว่ากำนันเปาะถูกจับได้ใช่ไหม
อ่า
คืออารมณ์คนทั่วๆไป เอ้ย จับได้ที่ไหนอะไรยังไง แต่ถ้าคนที่เป็นนักข่าวจะต้องสะดุด ทำไมมันจับง่ายจัง พออยากรู้แล้วต้องถาม ไม่อายที่จะถาม
อืม อืม
คือบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า อุ๊ย เสียฟอร์มนะ ฉันไปหาเอาทีหลังก็ได้ แต่ไม่ใช่ สำหรับคนเป็นนักข่าวแล้วสงสัยปุ๊บต้องถาม
ครับ
ถามนี่ไม่ใช่ถามอะไร เพื่อเรารู้ เราก็ได้ไปส่งต่อความรู้ต่อๆไป มันไม่ใช่ว่ารู้แล้วเก็บไว้กับตัวใช่ไหมอืม
อืม
รู้แล้วต้องส่งต่อไป และที่สำคัญมันก็ต้องไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม คือเราจะบอกว่าเรารู้แค่เนี้ยไม่ได้ เราต้องรู้มากกว่าคนอื่นๆทั่วๆไป
ครับ อืม
ถ้าคนก็อาจจะมาถามว่า เอ้ย เป็นนักข่าวแล้วรู้เรื่องนี้จริงหรือเปล่า โอ้ ฉันรู้รู้จริง แต่บางอย่างฉันพูดไม่ได้
อืม ถูกต้อง
แล้วก็ต้องรู้จักขวนขวายหาข้อมูล ใช่ไหมคะ Google เดี๋ยวนี้เป็นความโชคดีของคนรุ่นนี้ที่จะสามารถ
ฮะ Search
หาความรู้เบื้องหลังอะไรต่างๆ แบบว่าไปหาพี่กูเนี่ยจะมาหมดทุกอย่างแป๊บเดียว
ถูกเร็วมาก
ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะต้องแบบว่าไปเปิดไปห้องสมุด
ฮะ
ไปอ่านตำราไปค้นที่นู่นที่นี่ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างเพียงปลายนิ้วสัมผัส
ครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นโชคดีเหมือนกันนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ แต่ว่า อะไรก็ตามนะพี่แหม่มถ้ามันมาง่ายบางทีความใส่ใจมันละเอียดมันก็จะน้อยลงนะ
ค่ะ อืม คือมันก็จะมีความถ้าเปรียบเทียบนักข่าวรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้มันจะมีความต่างกันนิดนึงในเรื่องของความแน่นของข้อมูลที่ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นนักข่าวรุ่นเก่าเราจะได้ข้อมูลมาจากการที่เราอ่านเราค้นคว้าเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นภูมิติดอยู่กับตัวเรามันเป็น
อืม อืม อ่า เราถามโดยตรงกับ
ใช่มันมันก็จะเป็นต้นทุนของเราแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไปหาพี่ครูพี่ครูเขาบอกมาแล้วก็อ่านไปก็ผ่านๆมันก็จะแบบว่าบางทีผ่านแล้วผ่านเลยมันไปแล้วมันไม่จำ
แหล่งข่าวอ่า อืม พูดถึงเรื่องอย่างนี้แล้วนะครับจะบอกว่าพี่แหม่มนี่ปั้นนายกมาหลายคนแล้วนะครับนี่เรื่องจริงนายกหลายๆคนที่เริ่มเล่นการเมืองสมัยแรกๆ ท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะปีสามห้าเลือกตั้งผู้ว่าเลือกตั้งสสกทมลงครั้งแรกไม่มีใครคิดว่าจะได้นะครับสุดท้ายมันมาเป็นสส เมื่อปีสามห้าเนี่ยครับคนที่เป็นการช่วยขอบเราหนึ่งในหนึ่งในทีมงานของนักข่าวใหม่ๆหลายๆคนที่ช่วงนั้นช่วย
ไม่จริงไม่จริง เอ้ย
บอกพี่มาร์คว่าเนี่ยเวลาสัมภาษณ์ยืนอย่างนี้เวลาอะไรอย่างนี้ก็ช่วย train กันมาคือเหมือนก็ตอนนั้นคือท่านที่เป็นสสสมัยแรกหลายๆคนเหมือนกันเนาะพี่แหม่มเนาะที่เราเห็นตั้งแต่สมัยแบบอืม
ค่ะ คือที่ที่เล่าอย่างนี้จะบอกว่า เราไม่ได้เป็นนักข่าวที่ว่าเอนเอียงหรือว่าเข้าข้างใคร
เออ เพียงแต่ว่า
ข้างหนึ่งเพียงแต่ว่าด้วยความที่ต้องบอกว่าตอนนั้นเหมือนกับว่าเรา
อยู่ทำเนียบเราแบบ
อยู่ทำเนียบเขาก็เป็นนักการเมืองใหม่มาด้วยความที่อาจจะเป็นคนที่
อืม ใช่ใช่
อะไรล่ะต้องบอกว่าก็ค่อนข้างจะ
ก็ popular นะสมัยนั้นเนาะ
ก็ ก็ popular แล้วก็
อืม
คุยกันด้วยวัยที่ใกล้ใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นก็จะคุยกันแต่ว่าก็ด้วยความที่พอบอกอะไรไปเขาก็จะแบบว่าค่อนข้างรับฟังความที่เป็นคนเปิดกว้าง
ใกล้เคียง ครับ อืม เป็นคนเป็น
ฟัง ฟังฟังฟังว่าเออควรจะต้องทำยังไงถึงจะเป็นข่าวทำอะไรถึงถึงจะแบบว่าเออพูดยังไงถึงจะโดนใจนักข่าวถึงจะได้รับการโค้ดสำหรับการพาดหัวข่าวอันนี้ก็จะเป็นทริคของนักการเมืองหลายคนที่จะมาพูดคุยกับนักข่าวแต่ไม่ได้หมายความว่านักข่าวนำเสนอข่าวด้วยแบบเอนเอียงไม่ใช่แต่พอถึงเวลาเราซัดกันเราก็ซัดกันตรงๆอืม
ยุคใหม่รุ่นใหม่ ฮะ อืม ใช่ ไม่ใช่นะฮะ เวลาไม่พอใจกันต่อหน้าก็เยอะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเวลาที่อะไรที่เราบอกได้แล้วเขารับฟังในสิ่งที่ผู้สื่อข่าวอาจจะแนะนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเก็ตได้ไวก็จะเป็นสิ่งที่เหมือนกับเราสมัยก่อนมันจะ
แต่ คือ ค่ะ คือ
แบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามากกันนี้เนาะพี่แหม่มเนาะเวลาเราเข้ารังนกกระจอกเข้าทำเนียบก็จะเป็นแบบโอ้เพื่อนฝูง
ค่ะ คือสมัยก่อนนักข่าวอาจจะน้อยถ้าเทียบกับ
อืม
ปัจจุบันนี้เดี๋ยวเมื่อก่อนนี้ถ้า ข่าวถ้าเป็นข่าวทีวีก็จะมีสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด
พอ
พอจบแต่ว่าหลังจากนั้นณปัจจุบันนี้มีสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด ที พี บี เอส
อ่า
Spring News Voice ที
อ่า
วี
อืม
มี ดี เอ็น เอ็น สังเกตนะคะว่าเวลาสัมภาษณ์นายกไมค์จะเยอะมากแล้วกล้องจะประมาณสิบกว่าตัวคือนักข่าวไม่สามารถจะเข้าถึงตัวนายกได้ณปัจจุบันนี้
ใหม่ ผมจะบอกทริคนิดนึงสมัยผมเป็นนักข่าวถ้ากลัว ถ้าบกคิดว่าเอ๊ะหนีป่ะไม่ได้ไปทำข่าวหรือเปล่าเวลาไมค์เห็นไหมฮะไมค์ก็จะมาเต็มไปหมดเลยก็จะมีผู้ช่วยช่างภาพหรือว่าคนขับรถเนี่ยเขาจะเป็นคนช่วยถือไมค์ให้วิธีอยากเป็นข่าวหน้าจอกับ
อยากให้
นักการเมืองก็คือว่าให้ไปยืนอยู่ข้างหลังเวลาทุกกล้องจับมาจะเห็นหน้าเราออกกล้องนี่นี่คือ
หัวหน้าหัวหน้าจะได้รู้ว่าทำงานไม่ได้หนีหายไปไหน
นี่เออนี่คือวิธีการว่าเออเฮ้ย วันนี้กูทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
เอออะไรอย่างเงี้ยนะอืม
ไม่ดีนะครับนั่นคือเรื่องนี้มามาในอดีต
ไม่ไม่ไม่พึงไม่พึงปฏิบัติค่ะ
ผู้ประกาศข่าวทั้งสองท่านนะคะ เพียงแค่พูดเริ่มต้นก็น่าฟังแล้วค่ะ ในช่วงหน้านะคะ เราจะกลับมาฟังในเรื่องของความอดทนจะต้องทำยังไง ช่วงนี้ไปพักกันก่อนพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
มันเป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งสำหรับผู้สื่อข่าวที่จะต้องมีคือจะต้องมี
ครับ
ความอดทนความถึกมันไม่ใช่ถึกธรรมดามันต้องถึกมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคะคนที่เป็นนักข่าวบางที บางคนอาจจะคิดว่าสบายไปถึงปุ๊บไปแถลงข่าวเขาก็มีข่าวแจกวางให้ปั๊บเขียนข่าวจากข่าวแจกแต่ว่าในบางเคสโดยเฉพาะนักข่าวการเมืองนักข่าวเศรษฐกิจหรือว่านักข่าวอาชญากรรม
ฮะ ฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นบางครั้งเราต้องเฝ้ากันเป็นวันๆอย่างเช่น
เป็นวันๆแล้วไม่ได้ข่าวก็มี
เอ่ออย่างเช่นแบบว่าถ้าสมมุติว่าเป็นวันประชุมครม.ประชุมคณะรัฐมนตรี
ครับ
ซึ่งจะมีทุกวันอังคารใช่ไหมคะการประชุมก็จะเริ่มประชุมตั้งแต่ เก้าโมงเช้าโดยประมาณเก้าโมงเช้าแล้วแต่รัฐมนตรีมาเร็วมาสายบางท่านก็จะมาสายเป็นปกติอะไรอย่างนี้นะกว่าจะประชุมเสร็จก็
อืม
เที่ยงหรือบ่าย อันนี้ถือว่าเคสปกติธรรมดา
ฮะ
เมื่อก่อนหน้านี้เคยมีสมัยรัฐบาลของ คุณอนันต์ปันยารชุนนานไปไหมเด็กๆอาจจะไม่รู้จักนะ
อืม
เคยประชุมเก้าโมงเช้าแล้วก็ประชุมครม.เลิกประมาณ สี่ห้า ทุ่ม ในช่วงระหว่างนั้นแหละคือเวลารอของเราแล้วไปไหนไม่ได้ก็ต้องนั่งเฝ้ากันอยู่ตรงนั้นแหละอืมอันนี้กรณีข่าวการเมืองหรือกรณีข่าวที่ผ่านมาเอาใกล้ๆตัว
ใช่ ฮะ
สมัยช่วงเสื้อแดงเสื้อเหลืองที่เขามีการ
อืมปะทะกัน
ชุมนุมกันเอ่อชุมนุมกันก่อน
อืม
เราต้องไปเฝ้าเขาคือเรียกว่าทั้งวันทั้งคืนเพราะอะไรคะเพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างวันที่เขาบุกเข้าทำเนียบรัฐบาลหรือว่ายึดสนามบินสุวรรณภูมิอย่างเงี้ย
ฮะ อืม
ทีมข่าวต้องปักหลักรอแล้วก็มีคนสลับสับเปลี่ยนแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยหกโมงเช้าต้องไปถึง
ครับ
เลิกงานประมาณอย่างเร็วที่สุดสามทุ่มอย่างช้าเที่ยงคืนเพราะว่าจะรอทีมตระเวนมาเปลี่ยน
อืม มาเปลี่ยน ครับ
ต้องถามตัวเองว่าสามารถทนกับสถานการณ์อย่างนี้ได้ไหมกับการที่ต้องเฝ้ารอทั้งคืนแล้วก็ที่สำคัญนะ
อืม
หยุดไม่เหมือนชาวบ้านถึงเวลาบอ
ครับ
กอแค่อาจจะโทรมาว่างไหมนะ
อา
ยังเป็นเด็กอยู่ก็ยังไม่สามารถจะปฏิเสธหนูไม่ว่างหนูมีนัดหนูจะไปดูหนังอะไรเงี้ย
อือฮึ
มันไม่สามารถบอกได้ไง
ครับ
ต้องเก็บเสื้อผ้าไปเดี๋ยวนั้นหรือแม้กระทั่งว่าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าฮอตกเครื่องบินตกที่เมืองกาญเนี่ยเขาเรียกเดี๋ยวนั้นเลยช่วยไปเก็บเสื้อผ้าภายในครึ่งชั่วโมงได้ไหม
อืม ครับ
เออมันตอบได้อย่างเดียวได้ค่ะ
ผมเคยเจองานหนึ่งที่เขายึดโรงพยาบาลที่สวนผึ้ง
อืม ที่ราชราชบุรี
เออราชบุรีนั่นน่ะ
อืม
อืม โดนไปไม่รู้อีโหน่อีเหน่ มาทำงานปกติไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าอะไรมาถูกส่งไป ไปอย่างนั้นอยู่ชุดนั้นประมาณ สอง วัน
อืม
กลับหน้ากลับหลังก็ไม่ได้ ไม่รู้จะกลับยังไง ก็อยู่อย่างนั้นจนกว่า
ซื้อใหม่ได้ไหมก็ไม่ได้
อืมซื้อใหม่ก็กลัวออกนอกพื้นที่แล้วเกิดเหตุการณ์ใหญ่อะไรทำนองนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นนักข่าวนี้ต้องอึดแล้วก็อดทนอย่างที่บอก บางทีรอเป็นวันๆ รอแล้วรอเล่าบางครั้งได้ข่าวมาออกอากาศแค่ สามสิบ วิ เราก็ยังชื่นใจว่าผมได้ข่าว แต่บางทีรอทั้งวันสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยก็มีเหมือนกัน
มีบางข่าวไปทำแล้วไม่ได้ออก
นะครับ อืมต้อง
มันด้วยปัจจัยต่างๆนานา
ฮะ
อืม
ต้องอย่างที่บอกว่าอดทนและต้องมีใจรักจริงๆนะครับในการที่จะเป็นนักข่าว แต่ก็อย่างที่บอกว่าใจรักอดทนและอยากจะเป็นนักข่าว เมื่อเป็นนักข่าวแล้วบางทีหลายๆคนก็ฝันต่อว่าอยากจะเป็นอะไร สมัยก่อนกับสมัยนี้ก็จะต่างกัน เมื่อก่อนนี้ส่วนมากคนที่จะเป็นผู้ประกาศข่าว เขามักจะมาจากในส่วนของการเป็นผู้สื่อข่าว คืออยู่ในพื้นที่อยู่ภาคสนามมาก่อน แล้วค่อยที่จะขึ้นมาได้อ่านข่าว นี่คือความเชื่อในสมัยเก่าๆมักจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าคนที่จะเป็นผู้ประกาศข่าว ควรจะรู้จักการทำข่าว รู้จักแหล่งข่าว เวลาเกิดปัญหาเฉพาะหน้าหน้าจอจะได้แก้ปัญหาได้แต่สมัยนี้มันไม่ใช่แนวทางนั้นเสมอไปใช่ไหมพี่แหม่ม
อืม ค่ะ คือปัจจุบันนี้บางคนคือมาเป็นผู้ผู้ประกาศข่าวได้ด้วยความที่อาจจะมี
หน้าตาดี
หน้าตาดีใช่ไหมบุคลิกดีหน้าตาดีมี
คอนเนคชั่นเลิศ
connection ดีมีคนหนุนส่งอะไรเงี้ยแต่ว่าคือที่ผ่านมาตั้งแต่ทำงานข่าวมาก็ยังติดใจคำพูดของอาจารย์สมเกียรติดรสมเกียรติอ่อนวิมลที่ท่านจะพูดไว้ตลอดว่าคนที่จะเป็นผู้ประกาศที่ดีได้ควรจะต้องเป็นผู้สื่อข่าวที่ดีมาก่อน
ครับ อืม
เพราะว่าการเป็นผู้สื่อข่าวจะทำให้เราสามารถจะรู้ได้ว่าเราจะเขียนข่าวยังไงพูดยังไงแล้วมันก็จะฝังลึกเป็นต้นทุนอยู่ในตัวเองตลอดเวลาว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์สถานการณ์เฉพาะหน้าเราก็จะสามารถภาษาข่าวก็เราก็จะไหลไปได้ของเราโดยธรรมชาติเออแต่ทีแต่ทีนี้การเป็นผู้ประกาศมันก็ต้องมีการเตรียมตัวนะคุณวิรศักดิ์เพราะว่ากว่าจะออกมาอย่างนี้ได้ต้องใช้เวลาอืม
ฮะ อ่า จะด้นไปเรื่อยๆ ครับ อืม ครับ ยังไง อย่างนี้เหรอโอ้
ต้องใช้ต้องอย่างเงี้ยเนี่ย
นานแล้วได้แค่นี้นะ
นานแล้วได้แค่เนี้ยมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้
ก็อย่างที่พี่แหม่มบอกนะครับว่าบางทีถ้าการเป็นนักข่าวมาก่อนเนี่ยมันจะช่วยอย่างเช่นว่าเราเห็นสคริปต์ข่าวมา ถ้าเราเป็นนักข่าวมาก่อนเราเรามองจะพอออกว่าเอ๊ะ เอ๊ะมันบทมันทำให้ทำแม่งมันน่าจะผิดมันน่าจะมีอะไรที่ควรจะต้องแก้ไขอะไรทำนองนั้นนะครับเราจะสามารถพอจะมีเซนส์บอกได้บ้างนะครับดังนั้นการเป็นผู้ประกาศที่เป็นนักข่าวมาก่อนมันก็จะช่วยได้มากตรงนี้
การเปิดตัวของมหาวิทยาลัยบูรพาที่จะทำรายการทีวีเพื่อการศึกษา ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดค่ะ ก็คือการบรรยายพิเศษของพิธีกรผู้ประกาศข่าวทั้งสองท่าน ที่ได้มาให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเทคนิคในการเป็นผู้ประกาศข่าว ตลอดจนในเรื่องของความอดทนนะคะ ที่จะทำงานประกาศข่าวว่าจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง เรื่องนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์สำหรับผู้ที่อยากจะประกอบอาชีพผู้ประกาศข่าวจริงๆค่ะวันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมาย อยากจะปรึกษาทนายความ สามารถโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะ ทางรายการของเราก็มีทนายความฝีมือดี รอให้คำปรึกษากับคุณผู้ชมอยู่ และคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียน หรืออยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสังคม ก็ให้ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ ทางรายการของเราก็ยินดีที่จะทำตามทุกเรื่อง ทุกเสียงของประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามา และยินดีที่จะเป็นสื่อกลางให้กับประชาชนทุกท่านด้วยค่ะ ดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนล สวัสดีค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า